เวลาที่เราเครียดไม่ว่าจะมาจากเรื่องงาน เรื่องคน หรือเรื่องเงินเงินทองทอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นพลังงานลบ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีปลดปล่อยพลังงานลบเหล่านี้ออกไปเนี่ย มันจะค่อยๆถูกเก็บสะสมสะสมไปเรื่อยๆทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต การตัดสินใจ ความคิดสร้างสรรค์ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถไปถึงความสำเร็จทางการงานและการเงินที่คุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลย Day to Day Mindfulness วันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันเทคนิคการผ่อนคลายร่างกายเพื่อดึงดูดความร่ำรวย เพราะเมื่อร่างกายสงบจิตใจเราจะผ่องใส พลังงานในร่างกายของเราเนี่ยจะสั่นในความถี่ที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ดีงามในโลกใบนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาตัวเราได้ วิธีการผ่อนคลายร่างกายเนี่ยสามารถทำได้ทุกช่วงเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเริ่มงานพักกลางวันหลังเลิกงาน หรือว่าจะเป็นก่อนนอน โดยขั้นแรกเนี่ยให้เราเริ่มจากเลือกสถานที่ที่สงบปราศจากเสียงจอแจ แล้วให้เราเนี่ยเลือกอิริยาบถที่สะดวกเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น จะเป็นท่านั่ง ท่ายืน หรือนอนได้ทั้งหมด หลังจากนั้นเนี่ยให้เราหลับตาลง และมุ่งความสนใจทั้งหมดไปอยู่ที่ลมหายใจ ขั้นที่2 ในขณะที่เราหายใจเข้าเนี่ยให้เราจินตนาการถึงพลังงานแห่งความดีงามจากภายนอกเนี่ยที่ไหลเข้ามาทางจมูก วิ่งลงมาทางแขนซ้าย และจังหวะที่เราหายใจออกเนี่ยให้เราจินตนาการว่าพลังงานนี้เนี่ยไหลออกไปทางปลายนิ้วมือ ทั้ง5ของมือซ้าย ให้เราจินตนาการถึงการไหลเวียนของพลังงานนี้ในร่างกายให้มันสอดคล้องกับลมหายใจเข้าออกของเรา เมื่อจิตเราเนี่ยไปคิดวอกแวกถึงเรื่องอื่น ให้เราค่อยๆพากลับมาที่จินตนาการและลมหายใจของเรา ทำในลักษณะนี้เนี่ยทั้งหมด10รอบ ขั้นที่3ให้เปลี่ยนตำแหน่งของการไหลเวียนเนี่ยมาที่แขนขวา และทำแบบเดียวกันกับที่คุณทำกับแขนซ้ายอีก10รอบ ขั้นที่4ให้เราจินตนาการการเคลื่อนของพลังงานเข้าทางจมูก ให้เปลี่ยนมาไหลมาตรงที่หน้าอก ไหลมาที่กระดูกสันหลัง ลงมาที่กระเบนเนี่ยและในจังหวะหายใจออกเนี่ยให้พลังงานเนี่ยไหลออกทางก้นกบ ทำแบบนี้30รอบเหมือนกัน ขั้นที่5ให้เราทำแบบเดิมครับแต่เปลี่ยนตำแหน่งมาที่เท้าด้านซ้าย เสร็จแล้วย้ายมาที่เท้าด้านขวา ทำซ้ำ10รอบเช่นกัน ขั้นที่ 6 ให้เราจินตนาการถึงพลังงานเนี่ย ไหลเข้าทางจมูกในจังหวะหายใจเข้า และไหลเวียนไปทั่วร่างกายนะครับ ตั้งแต่แขนซ้ายแขนขวาหน้าอกกระดูกสันหลัง ก้นกบขาซ้ายขาขวา ทำอย่างเนี้ย10 รอบอีกเช่นเดียวกัน สิ่งที่ท่านจะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกหลังจากจบเซสชันนี้ก็คือ ท่านจะรู้สึกได้ถึงจิตใจที่สงบ ผ่อนคลาย อะไรอะไรที่มันเครียดเครียดค้างค้างคาคาลกลกมึนมึนตึบตึบอยู่ในหัวเนี่ย มันจะคลายหรือหายไป หรือไอเดียต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราครุ่นคิดอยู่ จะค่อยๆปรากฏออกมา จากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ได้ เกิดขึ้นในทันทีหลังจากการทำเซสชั่น แต่มั่นใจได้เลยว่ามันจะ ค่อยๆผุดออกมาในความคิดและความรู้สึกของทุกๆท่านอย่างแน่นอน เซสชั่นทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้เนี่ย แบ่งปันมานี้เนี่ยใช้เวลาราวๆเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยลองลดเวลาการเสพสื่อโซเชียลในแต่ละวันลง แล้วแบ่งเวลาเนี้ยมาทำเซสชั่นเนี้ยในทุกๆวัน ผมเชื่อว่าวิถีชีวิตของท่านและคนรอบข้างของท่านเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ